สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตามชวนฝันไป หาพระอาจารย์380นะคะ ท่านอยู่บนถ้ำภูเขานะคะงวดที่แล้วท่านให้380ค่ะ วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามท่านดูนะคะว่า ท่านให้ตัวเลขตัวไหน ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับชวน ฝันพารวยด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดวันที่1ตุลาคมนี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ พระอาจารย์ก็เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งนะคะที่ให้ท่านผู้ชม ไป หาซื้อตัวเลข กับสลากกินแบ่งนะคะ งวดที่แล้วท่านให้มา380ค่ะ คนถูก6หลักก็มีนะคะ ก็ร่ำรวยกันไปหลายคนค่ะก็ไป ติดตามกับท่าน ด้วยกันนะคะว่าแอดกำลังเดินทางไปที่ สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ค่ะแล้วก็จะไปสอบถามคนที่ถูกนะคะว่า ได้เยอะไหมงวดที่แล้ว ได้กี่หลักได้ กลับตัวไหมนะคะเพราะว่าพระอาจารย์ท่านให้มา380ค่ะก็เข้า โต๊ะนะคะ ก็พา ไปฟังท่านพูดนะคะว่าท่านให้ตัวไหนงวดนี้ไปติดตามชมเลยค่ะ นักเนาะค่ะสำนัก
ผู้ใดท้ายใช้ผาผู้ใด
380
เอาโลด
เพิ่นไปอยู่พุ่น
พระอาจารย์ในงวดที่แล้ว380เนาะค่ะ
นั่นแล้ว
380 FC ผู้ใดได้แน่เนาะค่ะเนาะ
ได้หลายตัว
ได้หลายบ่ยาย
แมน
พ่อตาได้เท่าใด
ตายแล้วได้เป็นหมื่นพู้นแหล้ว
คูณ ตัว100
ตัว
ครับสองตัว
สองตัวก็ได้อยู่บ่
ยังว่าบ่ได้
เพิ่นให้ 380ไปซื้อไหนถือสองตัวเอา
483
ก็คือ83
บ่เอา083
โอ้
083 อีก ยังเสียดายให้ตัวนี้
ตี เอาเป็นหยังคือบ่กอดข้อหกประตู
ก็ถือได้ละตัว387นี่
บ่ได้ให้ตัวนั้นไปตัวไอ้380บ่ได้ให้ไป มันได้ มาบ่ทันกันมาบ่ได้ประสานกันบ่ทันได้ พร้อมเพรียงกันปานใด
เปิดลาภให้ เจ้าให้ผู้ขา เด้อค่ะ
เอาบอกหลอด
อันโยมไปเลือกว่าท่านได้ถือใจอยู่ไหมคะ
ได้
โยมอยากได้งามๆโยมก็ได้สิไปไหม
เอาอัน ได้ไปเขาไปใส่ก็ได้เงินทุกคนนี่ล่ะคนบ้านปางกูก็ได้
จ้า
ตามหวยบ้านดอกเอามาใส่กัน
จ้าโยมเสียวมากอยู่มื้อ
มันก็แบบ
เข้าไปในเมืองอีกอยู่มื้อนี้
เดี๋ยว งามเขาก็เอา
อยากได้งามๆไหมคะ
เสียงเทียนงาน
อาจารย์ให้ชื่อเสียงโด่งดังเด
แต่มั้
อ
นได้ก็เอาพญานาคมาคนละตัว
ให้ได้
เป็นคู่กัน
อ๋อเป็นคู่ด้วยมั้ยครับ
ได้สร้างได้แปลง
เข้าคู่หนึ่ง
อาจารย์เราอยากได้หลังคานี่เนาะค่ะ
หลังคา
อยากได้หลังคานี่เนาะค่ะ
กับปูกระเบื้องให้
งวดที่แล้วก็ได้ปล่อยไป 380เนาะค่ะ
เฮ็ด นี่380
38
แล้วก็เฮ็ด มองใบเขากระเบื้องใส่ก็จะเปิดหูพญานาคไปเปิดได้ไปออกพรรษาก็เปิดให้เขามาขอพรขอโศกขอลาภแต่ว่าอาจารย์จะบ่ได้อยู่นี่บัดนี้มันจะเฮ็ดกุฏิให้อยู่ข้างหลัง สิไปบำเพ็ญอยู่ข้างหลังอันนี้เป็นหม่องรับแขกซะ
ค่ะ
โยมมาเขาก็สินั่งสนทนาธรรมกัน ไปตามเหตุและปัจจัยตาม สภาวะธรรมไป อยู่สิล่ะอยู่แบบธรรมะ อยู่รู้เป็นไงเพราะมันกำลังเอาเป็น
เอามาบ้านค่ะมาสร้างพี่
มาใหม่มาปฏิบัติเริ่มกรรมษาใหม่ท่านได้ เจริญว่าท่านได้รุ่งเรืองเพิ่นว่า ก็จะเปิดหูขึ้นบัดก็จะปูกระเบื้อง
อืม
สะหัวออกมาสะดินออกมาเสมอกัน ปูกระเบื้องเข้าไปเฮ็ดภาคไหว
นี่ เฮ็ดลานค่ะ
เดี๋ยวนี้เจ้าออก เพราะว่าเขาจะเฮ็ดกุฏิให้แล้วเขา ได้2 งวด ขออีกได้5 งวดไปต่อไปอีกได้5 งวด รวมมาแล้ว7 งวด7 งวดเป็นงวดที่7งวดนี้ได้บัดนี้ ยังบ่ทันออกทันออก แล้วก็ให้หลามันเขาทำ ขอเขาเป็นคนเขาทำสวด แล้วก็ถาม เอิ้นว่าสัมผัสในจิตเนาะเอิ้นว่าสัมผัสหกแล้วก็เอาทำลง บ้านเขาเอิ้นว่าเขาจำ เขาก็บ่ได้ไป เรียกว่าอาจารย์ที่มีอยู่สองทางเด้อ เพราะว่าบ่นำมนต์กับเด็กน้อยกับลูกถ้ำเกินลูกถ้ำลูกหน้า ต้องหันจะไปออกลูกหน้า ออกเด็กน้อย380ของอาจารย์มัน890กับอห86กับ47 30ของมันเด้แต่เรื่องของอาจารย์นี่ก็เชื่อมันเร็ว
ตัวนี้ของพระอาจารย์บ่คะ
060 065กับ095
เดียวกัน
กับสองตัวซื้อเลย90แค่นั้นแหละ ไม่เยอะอันนั้นเลขเขาดอก30ของเขาเด้มันนิดหน่อยเด้ ของอาจารย์095 065ข้างล่าง90ขนาดพ่อเบาหลาย
แต่ว่ามันเอากับหกมันตัวเดียวกันมันเปลี่ยนมาเป็น
095 065 6 9ตัวเดียวกันเนาะข้างล่าง90
แต่มันมาติดล่าง90กับคำบนก็เป็น065ก็มาติด90ล่างก็ถืออีกบนล่างเลย
แม่น
อันนั้นก็เลยหายใจสั้นแบบ ไม่หลาย ว่ามันมั่นใจ47มั่นใจมากที่สุดในชีวิต เขามาบอก47ตัวเดียวเลยนะ
โยมไปซื้อ แต่โยมรับเลขพระอาจารย์นี่ไปขึ้นแต้มนึงโยมกันไว้48บัดบ่ได้กัน57แล้วซื้อ
แต่แม่นถ้าออก47เขาจะหลายอยู่เนาะ หลายอยู่ แต่ว่างวดนี้คนที่ถึงอาจารย์หลายอีกไง
วันนี้มั่นใจ90
เมื่อว่างานก็ได้หลาย ได้ขนาดนี้ว่าได้มาฮอดประเทศนอกประเทศไทย
380คันแม่น นั่นมันซื้อตัวมันก็ซื้อง่ายเนาะค่ะมันได้หลายนะมันได้หลายกว่าสองตัวพุ่นเด้จ้ะ เลขตัวมันสิได้หลายกว่าเลขสองตัว
โทษเอา
สองตัวมันก็มีบนล่างแน่
นี่ล่ะเจ้าอยู่ตรงนี้ล่ะเจ้าสิดังเจ้าสิได้เงิน
อืม
เจ้ามาอยู่นี่เจ้าสิได้เงินอาจารย์เจ้าสิได้ทุกอย่างเพราะว่าตรงนี้มันศักดิ์สิทธิ์อาจารย์สวดตลอดสวดบ่มีวันหยุดเลยสวดคักหนาเลยบ่มีขาดหยัง
ค่ะ ก็เพิ่งบารมี พระอาจารย์นี่ล่ะ
สวด ได้ก็มาขอพรให้เจ้าดังใน YouTube เจ้าก็ได้ YouTube ก็ได้ดังทาง YouTube ได้ถ้ามันขอซื้อได้สามตัวไหมเขาก็บอกฟังบ่
อ๋อค่ะ
บ้านหันบ้านหันนี่แม่บ้านหันบ่
บ้านหันมีอยู่บ้านหัน
บ้านหันนี่นั่นแหละมานี่เนี่ยมาขออาจารย์นั่นนี่แหละ
อ๋อ
ขอจังได๋วันนี้เขาไปบอกเล็กน้อยบอกทุกเนี่ยไปบอก ก็บอกสามตัวเลยถามได้เรื่อยเพียงดังขึ้นยังตัว
อืม
เขาถือเมื่อบานเลยปันเลยถือคนละ 3-4 หมื่นคนละหมื่นสองหมื่น083เลยไปบอกเขานะไอ้จุกนี่แหละ
ซื้อจุกซื่อๆมาค่ะ
เสื้อจุกไอ้จุกมหาเทพไอ้จุกเทพ
จุกมหาเทพ
จุกเทพมหาราชเคย เรื่องว่าจะบอกเขา มองนี้สิเกิดคนนั่งสมาธิมองนี้สิลุ่งขนาดเลย เขาจำมนต์ไว้ก็เลยอยู่ตัวแล้วเขาสิไปแล้วเพราะเขามนต์หลวงปู่สวงไว้ก็เลยอยู่ คนจะของมาหลาย
ไปซะอยู่นี่ล่ะ
เขาจะของงานเขามนต์ไว้คนนี้
ไปไสก็คือเก่าล่ะหม้องนี้ล่ะมันเงียบดีนั่น
เขามักเงียบแล้วก็ไม่คนกวน
ดีอยู่ดอก ค่ะแม่น
ของเอื้อนอยู่เสียง
คนมากวนดอก
เพราะว่าอันนี้ แม่นดีอยู่
อยู่หม้องอยู่หม้องไปยากมายากซี้ล่ะคนยังบ่มาหลาย
แม่นมันจีจมขัดแต่สิละดีแล้ว
ค่ะ
จะไม่ได้เข้า
เพราะว่าคันใจบ่อีหลีมาบ่ถึงหั้นนะเพราะว่า
แม่น
เอาบังแบบทุกขดานเนี่ย
ค่ะแม่น
บุญบ่ฮอดบ่มาฮอดเด้อ
ถ้าผู้บ่ศรัทธาเนี่ย
แม่น
เพราะว่าตรงนี้มันศักดิ์สิทธิ์อาจารย์สวดตลอดสวดบ่มีวันหยุดเลยสวดคักหนาเลยบ่มีขาดหยัง
ค่ะ ก็เพิ่งบารมี พระอาจารย์นี่ล่ะ
สวด ได้ก็มาขอพรให้เจ้าดังใน YouTube เจ้าก็ได้ YouTube ก็ได้ดังทาง YouTube ไม่ได้ชวนให้เชื่อ
พูดให้ฟัง
แต่พูดให้ฟัง ว่าในแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันบางคนก็ศรัทธาในความสิ่งที่ไม่เห็นตัวในความเชื่อแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
พิจารณาเอา
บางคนก็ไม่เชื่อบางคนเชื่อนี่พูดให้ฟังแต่ไม่ได้บังคับไม่ได้บอกว่าให้เชื่อให้ใช้พิจารณญาณดูเอา เป็นแนวทางเฉยๆแม่นไปอวดอุตรินะ บ่ได้บ่ได้อาตมาไม่ได้บอกว่าอาตมาห่อได้ดำดินได้บ่แม่นทั้งนั้น พูดตามแนวทาง เป็นธรรมะ
บอกสู่ฟัง
ธรรมชาติธรรมะ พูดให้ฟัง แต่
ได้ตัวใดบัดนี้มางวดนี้
คนจะเอาไปพิจารณาดูว่ามันเป็นแบบไหนยังไงแล้วแต่สภาวะธรรมมันเกิดขึ้นแต่ละบุคคลแต่ละท่านแต่ละองค์ ไม่ว่าขอให้เชื่อเลยให้พิจารณาความเชื่อแต่ละบุคคลพิจารณาแต่ละบุคคลแต่ละท่านแต่ละตัวคน บางคนเขาก็เชื่อว่าศรัทธาเราไปบังคับความเชื่อของคนไม่ได้ รู้ว่าเขาศรัทธา เราไปบอกว่าอย่าไปศรัทธาก็ไม่ได้ศาสนาทุกศาสนาเขามีความเชื่อทุกคน
แล้วแต่บุคคล
แล้วแต่คนจะเคารพสิ่งไหนมันจะเป็นเจดีย์เป็นเรือนร่างว่างเปล่าเป็นรูปปั้นไอ้กุ้งไอ้ไข่นี่ความเชื่อของเขาเราสามารถจะไปบังคับเขาไม่ได้กฎหมายไม่มีบังคับจับเขาไม่ได้ นี่เขาศรัทธา
แล้วแต่คน
แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ศรัทธาตัวละท่านแต่ละบุคคลของเขา เราแค่เป็นผู้บอกเฉยๆแค่นั้น มันก็ไม่ได้เทศไม่ค่อยเป็นหรอกเป็นพระธรรมชาติ ซื้อปฏิบัติไปยังไม่ถึงขั้นบรรลุ ทำอย่างเฉยกำลังฝึกกำลังใหม่